สวัสดีค่ะ พบกับ Jingle Bell in the ยู เค นะคะ วันนี้จะไปจ่ายตลาดกันที่ Aldi นะคะ ไม่ใช่ Aldi Aldo
Huh?
เออ ไม่ใช่ Aldi Lidl
Lidl, yeah.
เอามา Aldi อะไร นั่นมันยี่ห้อรถ จะไปช็อปที่เอ่อซุปเปอร์มาร์เก็ต Lidl นะคะ คือเราไม่เคยไปเลยนะคะ เราวันนี้เราก็จะลองเป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะมีของที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะใกล้จะถึงแล้วนะคะ ไม่ไกลจากบ้านมากเท่าไหร่นะคะ
Seems so good. I guess I can't help myself. Would you call me if I'm in the
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ How much?
Pound.
How?
One pound, yeah, well, I'll get it back.
ทำความสะอาดรถก่อนนะคะ เข้ามาก็จะเป็นโซนเบเกอรี่ขนมปังนะคะ
God, this is a lot cheaper.
เยอะ
Yeah.
ที่นี่เหมือนจะราคาถูกกว่าที่อื่นๆที่เราไปช็อปมานะคะ
All right, we'll just try that one.
เยอะมุมนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ ชอบกินองุ่นนะคะ ไม่รู้แพ็คเท่าไหร่ How much is it?
Red grapes, one twenty-three.
อ๋อ
Red grapes.
อ๋อ หนึ่งจุดสองสาม อันนี้ก็จะแพงกว่า
Yeah, and then they're black grapes.
อ๋อ เราก็ไปดูป้ายข้างล่างเนาะ Apple
Mm.
บางอย่างก็ถูก บางอย่างก็แพง มันจะเปรี้ยวไหม Nice sour or not?
I don't know. I'm trying.
Oh, you wanna try?
Avocados,
Mm.
aubergines, kiwi. What do you get? What are you doing for dinner?
I don't know. Gonna get that. นี่ก็จะเป็นพวกซอสทำอาหารนะคะ ทำสปาเกตตี้นะคะ อันนี้จะเป็นเส้น มุมนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตว์นะคะ ดูแล้วเราก็จำราคาไม่ได้หรอกว่าเท่าไหร่
Chicken wings.
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาปีกไก่แล้วนะ
Can I get fillets, yeah?
Yeah.
Yeah.
เอาปีกไก่ทอดนะคะ
How much are they? Chicken wings, pound forty-eight.
โอ้ มุมโยเกิร์ตต่างๆนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นซอสแฮมอะไรต่างๆนะคะ ดูแล้วราคาไม่ต่างกันมากนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะ เหมือนแซลมอนจะแพงกว่าที่เราไปช็อปมา สามห้าเก้า โอ้
Pork belly,
โห
minced pork.
เราต้องการอันนี้พอดีเลย อ่า หมูสามชั้น ใช่ไหม
Yeah.
สามชั้น หมดพอดีนะคะ Minced pork เดี๋ยวค่อยไปซื้อข้างบ้านแล้วกัน ซื้อไปเยอะ ตู้แช่มันเล็กอะ You want steak?
I might do a steak and just, or beef strips, or
Here
they're like, is it?
is flag. Okay.
Yeah, just do that in uh,
Okay.
bread, yeah.
นี่ก็จะเป็นไข่ โอ้ ไข่ถูกนะ It's cheaper.
Yeah.
Twelve สิบสองไข่
No.
Now it's oh. <laughs> มีขนด้วย โอเค thank you.
Yeah. Tesco, do you?
อืม คิดว่าของก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ อืม เดี๋ยวลองอันนี้ไปกินนะคะ ทำไม
Till number three is now closing. We are happy to help you at another checkout.
อืม หวานเลย
Chilies.
ตาเบก Babe, do you want teriyaki, beef ter- teriyaki or not?
No, I'm okay.
I mean not now.
Well, yeah, we'll, we'll have to go and get... Do we need potatoes?
Yeah, we need
Which ones?
baby one and the big one.
One and big as well.
Yeah. Oh, that's colic.
Please place all items on the till belt.
อืม ช็อกโกแลตนะคะ Babe.
You want?
<laughs>
Yeah.
เอาเก้าอี้นะ เพราะว่าเราตัวเตี้ย เอาของที่อยู่สูงๆไม่ถึง แช่แข็งนะคะ ช็อปเสร็จแล้วนะ เราก็ซื้อของไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ช็อปเสร็จแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าซื้อของไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ หมดไปประมาณเกือบ สี่สิบ ปอนด์นะคะ สี่สี่สิบหก ประมาณ พันหกร้อย กว่าบาทนะคะ ก็ไม่ได้อะไรมาเยอะเลยนะคะ เพราะของที่นี่เหมือนจะราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ กว่าที่ไม่ใช่กว่าที่ ที่ที่เราไปช้อปปิ้งเป็นประจำนี้น่าจะราคาถูกกว่านะคะ
Do you want to rush round to Tesco's?
Up to you.
No, it's up to you, of course.
Up to you.
You've not got anything there.
เดี๋ยวไปเทสโก้กันแป๊บนึงนะคะ
Vertigo, everyone will be
กลับบ้านกันค่ะ ทั้งหมดก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็จ่ายไปประมาณ seventy pound
All in all, yeah.
เจ็ดประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบปอนด์นะวันนี้ เจ็ดสิบเจ็ดสี่ประมาณเกือบเกือบสามพันบาทไทยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
You will, of course, be compensated
หลุม
your time and inconvenience.